นี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง ดังนั้นสิ่งใดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณวุ่นวายมากกว่าความสุขสงบ ก็จงตัดมันออกไปเสีย ใครที่เป็นเพื่อนแท้ของคุณ การเริ่มต้นใหม่ของพระจันทร์ข้างขึ้น ที่จะนำมาซึ่งพายุแห่งสนามแม่เหล็กที่รุนแรง ผู้ที่มีความไวต่อพลังงาน สัมผัสได้ถึงความรุนแรงในชั้นบรรยากาศ และพลังงานจากพระจันทร์ในครั้งนี้ ได้ถูกวางตำแหน่งไว้อย่างศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้พวกเราได้กำจัดพลังงานเก่าทั้งหมด ที่คอยก่อกวนและเป็นอันตรายต่อพวกเราออกไป จากการที่พลังงานได้เพิ่มความรุนแรงมากในช่วงนี้ ทำให้พวกเราสามารถสัมผัสได้ รู้สึกได้ถึงระดับความเจ็บปวดทางอารมณ์ ซึ่งแม้จะรับรู้ได้มากเท่าไหร่ ว่าสิ่งใดหรือใครที่เป็นคนกระตุ้นพวกเรา แต่พวกเราก็จะสามารถผ่านช่วงนี้ไปได้ หากพวกเรามีเครื่องคุ้มกันที่ดี ในช่วงนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสม ทำให้พวกเราได้เห็นว่า มีสิ่งใดที่เกิดความแตกแยกขึ้นในชีวิตของเรา แยกแยะได้ว่ามีเรื่องใดที่เป็นการกระทำของพวกเราเอง หรือเรื่องใดที่ก่อตัวขึ้นมาจากสถานการณ์ที่พวกเราสร้างขึ้นเอง หรือจากคนรอบตัว ส่วนสาเหตุที่ก่อให้เกิดความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนั้น อาจไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอก แต่มาจากที่เราคิดไปเอง มาจากสารพัดอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ซึ่งทำให้ยากต่อการที่เรารู้สึกสบายกายสบายใจได้ ส่วนการเปิดตัวขึ้นอย่างเข้มข้นในครั้งนี้ ทำให้ขั้นตอนในการถามหาถึงความจริงใจของผู้ที่ใกล้ชิดเราที่สุด ว่าพวกเขารู้สึกสบายใจแค่ไหน ที่มีการติดต่อสื่อสารอยู่แค่ภายในของพวกเรา ทั้งในด้านความรู้สึกและในส่วนลึกสุดของความต้องการ ด้วยสภาวะการต่างๆที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและดุดัน อาจทำให้พวกเราต้องหลบหายไปจากเพื่อนหรือคนที่เรารัก เพื่อใช้เวลาในการทำความเข้าใจในสถานะของพวกเราในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น พวกเราอาจเกิดความรู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกทดสอบในเรื่องของความสัมพันธภาพ ส่งผลให้พวกเราได้เห็นถึงความจริงเกี่ยวกับผู้ที่ไม่จริงใจในการคบหากับเรา ซึ่งพวกเราอาจได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา ผ่านหน้ากากของความตั้งใจและแรงจูงใจ ที่จะกระทำการใดที่ไม่ตรงกับคำพูดของพวกเขา อีกทั้งอาจมีหลายคนที่รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนอันทรงพลังที่มีความเข้มข้นและรุนแรงที่ทำให้เกิดความรู้สึกตึงเครียด เพราะถูกครอบงำด้วยความหลงไหล ความอิจฉาริษยา ความผิดหวัง ความขัดแย้ง ซึ่งอาจนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะดูเหมือนว่าแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ถูกต้อง และเกิดความเข้าใจผิดกัน ซึ่งทำให้พวกเราเกิดความสับสนในขณะที่กำลังพยายามค้นหาความจริงว่า ใครที่อยู่ข้างพวกเรา ใครที่ถือมีดแอบอยู่ด้านหลังของพวกเขา ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท จากความเห็นที่ไม่ตรงกัน อาจนำไปสู่การปิดประตูมิตรภาพหรือทำให้สัมพันธภาพต้องสิ้นสุดลง ถึงแม้พวกเราจะมีความจริงใจต่อตัวเอง ความสับสนวุ่นวายที่พวกเขานำมาสู่ชีวิตของเรานั้น น่าจะจบกันไปนานแล้วก็ตาม แต่พลังงานของพระจันทร์ครั้งนี้ก็แสนจะโหดเหี้ยมบีบคั้น และไร้ซึ่งเหตุผล จึงอาจมีแนวโน้มที่จะทำให้พวกเราแสดงอารมณ์กวัดแกว่งชนิดสุดขั้วออกมา เช่นจู่ๆก็รู้สึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ แล้วจู่ๆก็เกิดความหลงไหล แค่เพียงนาทีเดียว อารมณ์ขุ่นมัวก็เกิดขึ้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พวกเราสังเกตเห็นได้เริ่มเปลี่ยนไปโฟกัสที่ภายในของพวกเรา เพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในชั้นที่พวกเราไม่เคยพบมันมาก่อน ซึ่งนิวมูนครั้งนี้ก็จะมาปลุกจิตใต้สำนึก และเพ่งเล็งไปที่บาดแผลทางอารมณ์ที่ยังคงซ่อนเร้นอยู่ ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ส่วนผลลัพธ์นั้นจะปรากฏขึ้นเมื่อเหตุการณ์ต่างๆจบลง เพราะในช่วงนิวมูนนี้แสงจันทร์จะส่องแสงสว่างจ้า เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริง ความจริงใจของผู้คนที่อยู่รอบตัวพวกเราได้เผยตัวออกมา ด้วยเหตุที่ความตระหนักรู้และปัญญาได้ตรงดิ่งมาสู่พวกเราอย่างรวดเร็วและดุดัน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราต้องให้เวลาในการทำความเข้าใจกับข้อมูลที่เข้ามาทั้งหมด ค้นหาเหตุผลที่มันมาถึงคุณในเวลานี้ด้วย ส่วนผลลัพธ์นั้นจะปรากฏขึ้นเมื่อเหตุการณ์ต่างๆจบลง เพราะในช่วงนิวมูนนี้แสงจันทร์จะส่องแสงสว่างจ้า ดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง เพื่อที่จะวางตัวพวกเราให้พ้นจากอันตราย ซึ่งจะพบว่ามันเหมือนถูกบังคับให้ตัดสายที่ผูกไว้กับสัมพันธภาพหรือมิตรภาพหรือการงานใดก็ตาม ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกเราวุ่นวายมากกว่าความสงบสุข มันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปลดปล่อยคนที่พวกเราเคยใกล้ชิดไป แต่ด้วยความตระหนักรู้และความเข้าใจอย่างถ่องแท้ที่เกิดขึ้นกับพวกเรา มันจึงง่ายกว่ามากที่พวกเราได้รู้แล้วว่า ชีวิตของพวกเราจะสงบสุขและปราศจากความเครียด ก็ต่อเมื่อไม่มีใครบางคนมาคอยสร้างสถานการณ์ใดๆ เพื่อปิดกั้นทางเดินไปข้างหน้าของพวกเรา ดังนั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการกำจัดในเรื่องของอุปนิสัย กรอบประเพณี ความคิดในเรื่องที่พวกเราถูกครอบงำ ข้อผูกมัดต่างๆ หรือสิ่งของต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของพวกเรามีแต่ย่ำแย่ลง ทำให้พวกเราต้องติดอยู่กับความเป็นจริงที่ไม่ส่งผลดีต่อพวกเรา อีกทั้งพวกเราอาจจะเริ่มมีความอดทนต่ำ โดยเฉพาะกับผู้คนรอบตัวที่ชอบสร้างปัญหาให้กับพวกเราอย่างต่อเนื่อง และไม่พยายามที่จะทำนุบำรุงรักษาสัมพันธภาพให้มันดียิ่งขึ้นของพวกเขา ตราบใดที่ได้เห็นผู้คนต้องทนทุกข์ทรมานอยู่จนสมใจพวกเขา พวกเขาก็จะเดินจากไปด้วยความรู้สึกที่สะสมแก่ใจ และมีความเห็นว่านั่นเป็นสิ่งที่คุณสมควรได้รับ รวมถึงพวกเขายังมีความเชื่อว่า พวกเขาไม่ได้ล้ำเส้น เพราะพวกเขาไม่รับรู้ถึงเจตนาในความต้องการของพวกเขาเอง กับการที่ได้ส่งระเบิดทิ้งท้ายให้กับพวกเรา การที่พวกเขามีหน่วยความจำที่ละเอียดที่สุด จดจำได้นานที่สุด จึงทำให้เมื่อใดที่พวกเขาทำการใดที่ผิด พวกเขาจะไม่คอยดูว่ามันพอที่จะแก้ไขด้วยการใส่สิ่งที่ถูกต้องเข้าไปหรือไม่อีกด้วย ฉะนั้น ใครก็ตามที่ยังคงมีพฤติกรรมที่แสนโหดเหี้ยมและเลือดเย็นแล้วก็ ในช่วงนี้พวกเขาจะได้รับโอกาสเป็นครั้งสุดท้ายในการปรับเปลี่ยน ไม่ว่าพวกเขาจะมีวิธีการต้านทานหรือร้องขอการให้อภัยก็ตาม โอกาสครั้งที่สองก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในเวลาของนิวมูนครั้งนี้จะทำให้พวกเราสามารถรู้ได้ทันทีว่ารอบตัวพวกเรามีใครบ้างที่สวมหน้ากากที่เต็มไปด้วยการนำเสนอที่เป็นเท็จ ซึ่งพวกเราก็จะไม่ลังเลใจที่จะเผาสะพานที่ทอดมาเหล่านั้นเพื่อที่จะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวด้วย ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเราทำได้ก็คือให้ตระหนักรู้ถึงพลังงานที่ผิดปกติที่คอยก่อกวนคุณดั่งปีศาจเหล่านั้น ส่วนการจัดการกับเรื่องราวต่างๆ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นการส่วนตัวมากนัก ถึงแม้ในเวลานั้นๆ คุณอาจมีความรู้สึกที่มีความเป็นส่วนตัวสูงก็ตาม นี่คือเหตุผลสำคัญที่ต้องจดจำถึงความแตกต่างระหว่างการตอบสนองและการตอบโต้ เพื่อหลีกเลี่ยงกับอันตราย เพื่อที่พวกเราจะได้ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งที่ระเบิดขึ้นจนมันกระเด็นเข้าไปติดอยู่ในอารมณ์และจิตใจ ถึงแม้พระจันทร์จะพลุบพลุบโผล่โผล่และไม่เสถียรนักก็ตาม แต่มันจะทำให้พวกเราได้เห็นว่า ใครที่เป็นเพื่อนแท้ของคุณ นี่คือข่าวดี ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ